ปัจจุบันระบบเปิดปิดเมของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ส่วนใหญ่ยังใช้ลักษณะแมนนวล คือใช้แรงงานคนในการเปิดปิดถุงไปรษณีย์ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้สายรัดพลาสติกในการปิดถุง ไม่มีเครื่องทุ่นแรงที่เป็นลักษณะอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลาย โดยกระบวนการปิดเมผู้ปฏิบัติงานต้องใช้มือในการดึงสายรัดพลาสติก เพื่อปิดถุงกระบะโรพาเลต หากมีปริมาณถุงเป็นจำนวนมาก ผู้ปฏิบัติงานจะเกิดความเมื่อยล้าจากการปฏิบัติงานทำให้มีโอกาสเกิดการบาดเจ็บบริเวณมือที่ใช้ดึง ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานได้ ด้วยเหตุนี้ทางสำนักงานไปรษณีย์เขต ห้า บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด จึงได้คิดค้นและประดิษฐ์คีมช่วยเปิดปิดถุงไปรษณีย์อเนกประสงค์ขึ้นมา เพื่อเป็นอุปกรณ์ช่วยทุ่นแรงในกระบวนการเปิดปิดถุงไปรษณีย์
ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตัวผมเนี่ยเป็นพนักงานปฏิบัติงานของไปรษณีย์ไทยนะครับอยู่ในอยู่ในระดับปฏิบัติการเนี่ยแปดปีนะครับก็มีโอกาสได้ได้อยู่ในกระบวนการที่ต้องใช้แรงหรือว่าใช้ใช้ของทุ่นแรงเนี่ยคือใช้มือดึงในของในส่วนของกระบวนการเรียกว่ากระบวนการส่งต่อเนาะในการปิดถุงไปรษณีย์เนี่ยครับแต่ว่าเรามองเห็นว่าส่วนเนี้ยเป็นคอคอดนะครับ เป็นคอคอดที่ทำให้เกิดความล่าช้าในการปฏิบัติงานนะครับจากอัตรากำลังคนปกติเนี่ยที่ใช้หนึ่งคนเนี่ยบางที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยผมเห็นใช้ถึงสองคนแต่เรามองว่าเออเราน่าจะมีอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับในการช่วยที่ทำให้ปิดถุงไปรษณีย์หรือว่าเปิดถุงไปรษณีย์เนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับและอีกอีกประการสำคัญคือในกระบวนการนี้พนักงานของไปรษณีย์เนี่ยมีผู้หญิงเป็นจำนวนมากนะครับก็อาจจะทำให้ต้องใช้แรงนะครับเมื่อมีปริมาณงานมากขึ้นเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยกลุ่มตลาดออนไลน์หรือสินค้าอีคอมเมิร์ซเนี่ยเป็นลักษณะของกล่องเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับก็ทำให้ปริมาณงานเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับซึ่งในลักษณะนี้จะทำให้เกิดคอคอดนะครับพนักงานผู้หญิงก็สามารถปิดเมได้ช้าแล้วก็ไม่ทันต่อรอบทำให้คุณภาพก็ตกลงได้นะครับคีมตัวนี้ในลักษณะคือปกติเนี่ยถ้าในกระบวนการปิดเมเนี่ยเราจะใช้สายรัดรัดถุงนะครับแล้วก็ใช้มือดึงนะครับแต่คีมตัวนี้เราจะใช้แทนแรงงานนะครับเราจะใช้หัวคีมเนี่ยเป็นตัวล็อกนะครับตัวล็อกสายรัดเพื่อที่จะใช้มือในการกดด้ามนะครับทำให้ประหยัดแรงแล้วก็เป็นเครื่องทุ่นแรงในการบีบบีบรัดแล้วก็สะดวกและสามารถทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับคีมเปิดปิดถุงไปรษณีย์อเนกประสงค์ถูกออกแบบให้มีลักษณะสามารถใช้งานได้สองหัวในหนึ่งด้าม โดยพัฒนามาจากรูปแบบเดิม คือเพิ่มส่วนดึงสายรัดพลาสติกให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น และเพิ่มกลไกที่ช่วยในการดึงสำหรับตัดสายรัดพลาสติก นอกจากนี้ยังมีการซ่อนใบมีดในตัวคีมตัด เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ หรือการบาดเจ็บของผู้ปฏิบัติงานได้
สำหรับลักษณะการใช้งานของคีมช่วยปิดเปิดถุงไปรษณีย์อเนกประสงค์นะคะ จะเป็นลักษณะแบบ two in one นะคะ คือมี สอง หัวในคีมเดียวนะคะ โดยส่วนหัวเนี่ยจะเป็นคีมในส่วนดึงสายรัดพลาสติกนะคะสำหรับวิธีการใช้งานในส่วนดึงนะคะ ก็คือเราจะสอดสายรัดเข้าไปในช่องช่องของคีมนะคะ แล้วเวลาพอเราใช้งานเนี่ยเราจะมีการบีบตรงด้ามจับอะค่ะ คือบีบเข้าไปแล้วก็การทำงานก็คือมันจะเป็นลักษณะของเฟือง มันจะมีเฟืองสะพานนะคะสำหรับล็อกสายรัด เพื่อเวลาดึงเนี่ยมันจะล็อกแล้วก็มันจะบีบเข้าไปทำให้แบบว่ารัดสายรัดได้ง่ายนะคะ แทนการใช้มือ ค่ะสำหรับอีกส่วนหนึ่งก็จะคือเป็นส่วนลักษณะของคีมตัดนะคะ คือวิธีการใช้งานเนี่ยมันจะมีใบมีด ซึ่งใบมีดเนี่ยเราจะซ่อนคมไว้ข้างในนะคะ แล้ววิธีการใช้งานก็คือเราก็ สอดเข้าไปคล้องสายรัดอะค่ะ แล้วก็เราก็ใช้มือนะคะบีบคีมบีบด้ามอะค่ะ เพื่อให้มัน เพื่อให้ใบมีดอะค่ะ ขยับเข้าไปเลื่อนขยับเข้าไป แล้วก็ตัดสายรัดพลาสติกอะค่ะให้ขาดออกจากกันค่ะ
จากปัญหาการเปิดปิดถุงไปรษณีย์ที่มีความล่าช้า และเกิดอุบัติเหตุจากการเมื่อยล้าของผู้ปฏิบัติงาน สู่การคิดค้นนวัตกรรมคีมช่วยเปิดปิดถุงไปรษณีย์อเนกประสงค์ ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของผู้ปฏิบัติงานได้ดียิ่งขึ้น ในอนาคตทางบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เตรียมที่จะพัฒนาและผลิตคีมช่วยเปิดปิดถุงไปรษณีย์อเนกประสงค์เพิ่มอีก สองพัน ด้าม เพื่อกระจายไปยังบริษัทไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศต่อไป